สวัสดีมากๆวัยรุ่นทุกท่าน ลูกค้าวันนี้ไม่มีนักบอลคนไหนไม่รู้จักพี่แกเดินเข้ามาแล้วบอกว่าอยากสักคำว่า dream ที่แปลว่าความฝันโอ้บอกว่าอยากได้แนว Chicano ผมก็ออกแบบให้เลยทันที สุดยอด ลงมือข้างขวาแบบตึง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 ตะลึงโป้งชึงตึงตึงตะลึงชึงชึงโป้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 งตะลึงโป้งชึง เฮียอะไรวะเนี่ยก็ธรรมดาครับ เวลาคนดังมาสักญาติผู้ป่วยก็จะเยอะนิดนึงโอ้โห FC แต่งตัวหล่อมาหาเลยทีเดียวเชียวประกบซ้ายไม่พอแม่ประกบขวาอีกคนหนึ่งโอ้โหบอกเลยว่ารูปนี้นะครับตำแหน่งนี้โคตรจะเจ็บจี๊ดแต่ไม่ต้องห่วงนะช่างน้ำเย็นจัดให้แบบรวดเร็วใช้เวลาทำไปประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแต่ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะรออีกแป๊บหนึ่งต้องปัดเงา fade ออกหน่อยออกมาแบบนี้มันจะได้ดูเต็มๆล้นๆนะหนังๆเองมาทีเดียวจัดไปสองข้างไปเลย Just do it ที่แปลว่าเพียงแค่ทำมันซะให้สอดคล้องกับแขนอีกข้างหนึ่งที่เขียนว่า dream นั่นเอง ความฝันเนี่ยทำมันซะถ้าทำเสร็จแล้วจะแปลว่าฝันเปลี่ยน